สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระพรหมโชคดี รุ่น พรหมสารพัดนึก หลวงพ่อพัด ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ เหรียญนี้สร้างในปีพุทธศักราช 2563 เนื้อปีกเครื่องบิน เรามาดูรายละเอียดของพระพิมพ์นี้รุ่นนี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่รูปแบบของพิมพ์ ความคมชัด ผิวพรรณของพระ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้าความคมชัด พระพรหม หลับตา เปลือกตานั้น จะนูนเด่น ทั้งสองข้าง ช่วงระหว่างคิ้ว โค้งคันศรได้รูป บริเวณหน้าผาก จะนูนเล็กน้อย ดูเป็นมิติ ด้านบน จะเป็นรายละเอียดที่คมชัด เป็นมิติแต่ละจุด ความสวยงามของการแกะ ด้านข้าง จะเห็นพระพรหม ทั้งสองด้าน ความคมชัด และเสี้ยนใบหน้าของพระพรหม นั้นเป็นหลัก ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นเมตตาของหลวงพระพรหม บริเวณใบหน้า ของพระพรหมหน้าตรง จะอวบอิ่ม บริเวณจมูก จะสวยได้รูป บริเวณหนวด จะเป็นสันคมอ่อนช้อย ปากและคาง เรียวสวยได้รูป ช่วงคอ จะเว้าลึก ทรงเครื่อง จะละเอียด บริเวณอักษร จะนูนเป็นแท่ง บริเวณโดยรอบ ผิวพรรณของเหรียญ ผิวจะเรียบตึงมีสาเสี้ยนเล็กน้อย ให้เราสังเกต บริเวณขอบเหรียญ จะวน กลม เป็นริ้ว ให้เราสังเกตตรงจุดนี้ด้วย เราจะเห็น การขดของการกลึง ของเครื่อง ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้ เมื่อเราพลิก เราจะเห็นขอบปลิ้นเล็กน้อย อักษรแต่ละตัวจะนูนคมชัด เป็นแท่ง บริเวณด้านใน จะต่อโค้ด ความคมชัด เส้นเรียวเล็ก ผิวพรรณด้านในของเหรียญจะเรียบตึง เลขโค้ด เรียวคมและเล็ก บริเวณด้านในของอักษรให้เราสังเกตตัวใหญ่ จะเป็นคลื่น ด้านในอักษรจะเป็นคลื่น และเป็นเหลี่ยมแท่งนูนเป็นฉาก ถ้าเราเอียงดูเล็กน้อยเราจะเห็นสันเหลี่ยมของอักษรทั้งหมด ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้ เริ่มจากด้านหน้าเหรียญ พลิกด้านขวามือเริ่มจากด้านบน ขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้จะเป็นลักษณะนี้ ตัดฉีกครึ่ง ต่อจากนั้น พลิกด้านหน้าเหรียญดูด้านซ้ายมือ ขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้เริ่มจากด้านบน ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้น้ำหนักจะเบาเป็นพิเศษ สำหรับทางด้านพุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยมช่วยปัดเป่าอุปสรรคเกี่ยวกับหน้าที่การงานให้เปิดทางให้ดียิ่งขึ้น อุดมไปด้วยโชคลาภและแคล้วคลาดดี เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า ZJWOM ZJWOM 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ